สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เฟียงก็จะพูดเกี่ยวกับการ สร้างแรงบันดาลใจและแนวทางการเริ่มเรียนภาษาญี่ปุ่นนะคะสำหรับผู้ที่เริ่มต้นเรียนภาษาญี่ปุ่นนะคะ ภาษาญี่ปุ่นนะคะมีตัวอักษรทั้งหมด สิบหก ตัวค่ะ ตามมาด้วยฮิราคานะ คาตาคานะ แล้วก็คันจิค่ะสำหรับฮิราคานะนะคะมีทั้งหมด สี่สิบหก ตัว คาตาคานะมีทั้งหมด สี่สิบหก ตัว ส่วนคันจินะคะมีมากกว่า สองพัน ตัวนั่นเองค่ะ สำหรับคนที่เริ่มเรียนนะคะ อาจจะมีแรงบันดาลใจมาจากอนิเมะที่เราดูนะคะ หรือหนังหรือซีรีส์ญี่ปุ่นที่เราดูกันนั่นเองนะคะ การคัดนะคะ ส่วนใหญ่จะคัดนะ เพื่อให้ แล้วก็มีความแบบท่องจำไปด้วย เพื่อที่เราจะได้จำตัวอักษรฮิราคานะได้นะคะ ส่วนคาตาคานะ ก็เหมือนกันค่ะ เราก็ต้องคัดแล้วก็จำให้ได้เหมือนกันค่ะ ฮิราคานะนะคะเหมาะสำหรับการที่เราจะเขียนเป็นคำภาษาญี่ปุ่นนั่นเองค่ะ ส่วนคาตาคานะนะคะ เป็นคำที่มาเทียบจากภาษาอังกฤษนั่นเองค่ะ ส่วนคันจินะคะ เป็นคันจิที่เป็นภาษาจีนนะคะ แต่จะไม่เขียนเหมือนภาษาจีนนะคะ บางตัวจะเขียนเหมือนภาษาจีน บางตัวไม่ได้เขียนเหมือนภาษาจีน บางตัวอ่านและเขียนเหมือนภาษาจีนค่ะ แต่ความหมายไม่เหมือนกันนะคะ ก็อยากให้ทุกคนนะคะ ระวังตรงนี้ไว้ด้วยค่ะ ในการที่เริ่มเรียนภาษาญี่ปุ่นสำหรับเริ่มเรียนฮิตาคานะคาตาคานะได้เราก็จำได้คล่องแล้วนะคะ เราก็จะเริ่มไปท่องคำศัพท์ค่ะ แล้วก็เรียนเริ่มเรียนไวยากรณ์ แล้วก็มาที่คันจิค่ะ คันจิก็จะเริ่มเรียนควบคู่ไปกับไวยากรณ์เลยนะคะ ตามหนังสือต่างๆท้ายบทนะคะ จะมีให้คัดคันจิค่ะ ส่วนคันจินะคะ จะเขียนเป็นเหมือนตัวภาษาจีนค่ะ แต่จะไม่ได้เหมือนตัวของของภาษาจีนนะคะ แล้วทุกคนสงสัยไหมคะว่าหนังสือที่เราเรียน คือหนังสืออะไรบ้าง หนังสือที่เรียนนะคะ มีทั้งหมดด้วยกันทั้งหมดสอง สองตัวนะคะ ก็จะมีมินนานิฮงโกโนะกับอากิโกะโทโมดาจิค่ะ ส่วนใหญ่นะคะ ฟิล์มเรียนทั้งสองเล่มเลยค่ะ มินานะคะ จะเหมาะกับผู้ที่เริ่มเรียนภาษาญี่ปุ่นเหมือนกันค่ะ แต่จะเริ่มเรียนที่เล่มหนึ่งนะคะ อันนี้จะเป็นเล่มที่สามค่ะ ก็ในมินานะคะ จะมีเป็นตัวคำศัพท์ ไวยากรณ์ แล้วก็เนื้อหาบทเรียนต่างๆค่ะ ในเล่มนี้นะคะ ส่วนใหญ่จะเป็น ฮิราคานะ คาตาคานะ แล้วก็คันจิรวมกันอยู่ในนี้ค่ะสำหรับอากิโกะนะคะ ก็จะมีรูปภาพมากกว่าของมินานะคะ จะมีลูกเล่นมากกว่า ไม่แล้วก็ทำให้คนอ่านหรือคนที่เริ่มเรียนนะคะ ไม่เบื่อสนุกและ enjoy มากขึ้นด้วยค่ะ ตอนสมัยเรียนนะคะ ฟิล์มไม่ได้ใช้แอปใช้อะไรเลยค่ะ ฟิล์มใช้หนังสือทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็เรียนกับเซนเซที่โรงเรียนค่ะ ทุกๆวันนะคะ ก็จะมีการสอบเขียนตามคำบอกภาษาญี่ปุ่น สิบ คำนั่นเองค่ะ แล้วก็มีการสอบทุกอาทิตย์นะคะ เป็นการสอบท้ายบทนะคะ เราจะเรียนทั้งหมด ห้า วันนะคะ เรียนทั้งหมด ห้า วัน เจ็ดคาบนะคะสำหรับที่โรงเรียนมัธยมที่ฟิล์มเรียนมานะคะ เรียนกับเซนเซเป็นคนไทยค่ะ แล้วก็มีเซนเซเป็นคนญี่ปุ่นร่วมด้วยค่ะ แล้วก็มีการให้สอบท่องคำศัพท์ สอบท่องคันจินะคะ แล้วมีการสอบพูดนะคะต่างๆด้วย แล้วก็มีการสอบฟัง สอบเขียนต่างๆด้วยค่ะ สำหรับใครที่เริ่มเรียนภาษาญี่ปุ่นนะคะ ฟิล์มก็อยากจะบอกให้ทุกคนนะคะว่าสู้ๆนะคะ ภาษาญี่ปุ่นไม่ยากอย่างที่คิดค่ะ ถ้าเราตั้งใจเรียนนะคะ และเรามีแรงบันดาลใจในการที่เราจะไปประเทศญี่ปุ่นนะคะ ฟิล์มมั่นใจว่าทุกคนต้องทำได้แน่นอนค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ฟิล์มขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย